One, two, three, kick it. Hiding from the rain and snow.
แพทณปภาตันตระกูลค่ะออกมาโชว์เต้นแต่ว่างานนี้หลายๆคนสังเกตว่าเอ๊ะทำไมท้องแพทเนี่ยแปลกๆหรือว่าเป็นคนท้องอ่อนๆหรือเปล่าหรือจะมีข่าวดีอะไรให้เราทราบหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะก็ถือว่าเธอเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นสาวสวยแม้ว่าจะมีลูกแล้วแต่ความฮอตไม่ลดลงเลยจริงๆค่ะนั่นก็คือแพทณปภาตันตระกูลนะคะที่ต้องบอกเลยว่าเธอเนี่ยเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ยังคงความสวยไม่ส่างจริงๆค่ะแล้วเธอเองเป็นคนที่ขยันทำงานมากๆคุณผู้ชมคะถึงแม้งานจะรุมขนาดไหนก็ตามเธอเองเป็นคนที่ มักจะมีหนุ่มๆเข้ามาแวะเวียนขายขนมจีบอยู่ตลอดเวลาคุณผู้ชมคะแต่ก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านแพทณปภาเองเนี่ยโดนจับโป๊ะใช่ไหมคะเพราะว่ามีการคบกับตำรวจหนุ่มรุ่นน้องที่อายุห่างกันถึงสิบสี่ปีแต่ก็ไม่วายค่ะหลังจากคบเอ่อจบข่าวตำรวจไปปุ๊บก็มีข่าวว่าคุณหยวนดราก้อนไฟเนี่ยประกาศบอกชอบแพทณปภาออกสื่อด้วยผู้ชมคะพร้อมกับบอกว่าเนี่ยอยากดูแลไม่ติดเลยที่มีลูกทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะทางด้านของแพทณปภาเนี่ยก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะชอบหรือว่ายังไม่ได้เปิดตัวหนุ่มคนไหนเลยนะคะจนกระทั่งล่าสุดค่ะเธอออกมาโพสต์คลิปอยู่ในชุดครึ่งตัวนะคะเหมือนชุดออกกำลังกายพร้อมกับกางเกงเอวต่ำสีชมพูค่ะโชว์เต้นแบบเบาๆเขียนแคปชั่นด้วยนะคะบอกว่าออกกำลังกายก่อนฝนตกสดชื่นมากสักพักวิ่งหนีฝนแต่ดันมีคนจับสังเกตไปที่ท้องของเธอค่ะไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ เนี่ยค่ะผู้ชมขาบอกเลยว่าหลายคนไปสะดุดตาที่ท้องของแพทณปภากันใหญ่เลยนะคะหลายๆคนที่เป็นชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยคุณแพทขาดูมีพุงน้อยๆนะหรือว่าแม่แพทจะ จะมีแบบไอ้ที่ท้องน้อยๆนั้นคือจุดๆๆหรือเปล่าคล้ายๆกับท้องอ่อนๆเลยดูเหมือนมันไม่ใช่พุงอ่ะมันไม่ใช่ไขมันอ่ะหรือว่ามันอาจจะเพราะเพิ่งกินอาหารมาคะหลายๆคนก็สงสัยนะคะเอาเป็นว่าเรื่องนี้ค่ะต้องรอเจ้าตัวเนี่ยออกมาตอบแล้วกันนะคะว่าตกลงที่ท้องที่เราเห็นเนี่ยคือท้องน้อยๆหรือว่าท้องที่เพิ่งทานอาหารมานะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม